หน้าเหมือนไอเสกเลย
<laughs> ไม่เหมือนนะใช่เลย
ตัวไอเสกเจอกูอะ
<laughs>
เล่นไปเพียงเล่นไปเลย
สวยดี อ๋อเดี๋ยว
เล่นยาวเลยเล่นยาวเลยเล่นไปเลย
<coughs> มีเตือนก่อนด้วยนะสวยเจอกูอะ แล้วสวยจริง
ชุบตอนอันนี้เสกเหรอ
ใช่ครับพี่
เพียงน้องชาย
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ชุบให้เดี๋ยวพี่ชุบให้
ได้ดิเอ้ยแต่ผมว่าเสียงชุบมันแปลกๆนะพี่ชาย
ไปเออเนี่ยแหละมันเสียงชุบ
แปลกๆนะทำไมมันมีไฟด้วยอะตอนชุบอะ
เออเนี่ยแหละมันเป็นชุบแบบใหม่
อ๋อเขาอ๋อเขาอัปเดตอัปเดตมาใหม่ใช่ไหม
เออเขาอัปเดตมาใหม่อันเนี้ยอืมนี่แหละน่ารัก
อืมแต่ เอ ดี มันแปลกนะครับมันชุบนานจังเลย
อืมมันชุบนานมันชุบนานน้อง
อ๋อ
ไปไปไป
โอเค
thank you thank you น้องไป
สงสัยกินผงชูรสเยอะแหละ
<laughs>
อันนี้ตั้งไฟแคนนะคุณ King Defender เอาคืนได้เหรอเดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กันกูลากใส่ช่องเลยละ กูลากใส่ช่องเลยละ ปูนเปิดอะไรไม่เอาแล้วไปไหนกันนะ หายไปไหนกันนะ ไม่มีคนแค้นนะคะ ไงเราต้องไปตอบแทนบุญคุณไงเขาอุตส่าห์ชุบเรา
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
ว่าแล้วก็เจอเลย ใช่ปะเนี่ย แต่หัวชมพูงี้ ไม่คุ้นนะ ให้ชุบไหมครับ เอดีเป็นอะไรเนี่ยมาชุบไม่ค่อยติดเลย
อยากจกปูน
แปลก
airdrop เราต้องได้
ๆสวัสดีครับ
ได้ airdrop อะเรา